พื้นเนี่ยมันจะร่วงก็ต่อเมื่อเราเหยียบมันนะครับ แล้วก็ให้เอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะครับ จนเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย กลับมาหากินกับเกม Roblox เช่นเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับเกมที่เราต้องเหยียบฐานไปเรื่อยๆนะ เหยียบแข่งขันกับคนอื่นนะครับ แล้วฐานมันก็จะตกลงไปจนถึงฐานชั้นสุดท้ายนะครับ เราก็จะร่วงลงไปเลย โอเค รู้สึกว่าจะเลือกโหมดนะครับ ผมขอเป็น classic mode ก่อนเลย เพราะว่าเปิดมาอยากเล่นอะไรที่มันเป็นคลาสสิกก่อน ดูซิว่าผมจะเอาชนะกับผู้เข้าแข่งขันหลายๆรายนี้ได้หรือเปล่านะ เอาเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามีอยู่ 3 คนใน map เหรอ ไม่รู้นะว่า 3 คนนี้ไม่แน่ผมอาจจะเอาชนะก็ได้นะ เพราะว่ามีน้อยมากนะครับ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ทีนี้ก็เล่นได้อย่างชิวๆโดยที่ไม่มีใครมาเดินตัดหน้าเราแล้ว แต่ไม่ชิวตรงนี้นี่แหละ ถึงแม้ว่าผู้เข้าแข่งขันจะน้อยนะครับ แต่ผมสามารถจะค่อยๆ ตัดไปได้ทีละคนออกไป ก็คือการเดินตัดหน้านั่นเอง นั่นไงร่วงไปแล้วนะครับ โอ้ผมรู้สึกว่าอ๋อชั้นมันเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชั้นมันมีอยู่แค่นี้นะครับ ตามจำนวนผู้เล่นโอเค แล้วอย่าบอกนะว่าผมก็ชนะดิ ผมโดนเกมเหลี่ยมหรือไงทำไมเกมมันไม่ให้ผมชนะ หรือว่าผมต้องกระโดดลงไปตายก่อนหรือเปล่า ไม่รู้อะสปินเลย ตกลงไปด้วยจริงๆนะครับ ไม่มีใครชนะ เอาแล้วเมื่อกี้ผมไม่ใช่คนสุดท้ายเหรอหรือว่ามันต้องไปแบบเดินให้บล็อกหมดหรือว่ายังไง ไม่เข้าใจหลักการอยากเล่นอันนี้มั่งอะขายาวอะไม่ได้นะครับ เล่น classic mode ได้เลยไม่เป็นไร มาผู้เล่นหลายคน มันต้องอย่างนี้สิถึงจะสนุกเราต้องมาตรงนี้ อ่ะเลยอย่าให้ใครมาตัดหน้านะฮะ ตรงนี้ นี่เลย แล้วก็ผมคิดว่าผมอาจจะเดินวนมาตรงนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า จริง ๆ ค่อย ๆ ไปก็ได้นะ แต่ผมไปได้ โอเค คุณไปไม่ได้ ผมไปได้ครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เอาแย่ละตรงนี้ถึงไม่ถึง โอ้โหกระโดดมาสีม่วง แย่ละ เหลือ อันสุดท้ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ขอให้ร่วงกันมาให้หมดเลย ผมจะได้แบบมีคู่แข่งน้อย มาถึงตรงนี้เขามาวิ่งตัดหน้าผม แต่ผมก็จะวิ่งตัดหน้ากลับนะครับเอ้ยเขากระโดดเข้าได้ พี่ชายนี่เอาเรื่องอยู่เช่นกัน โอเค ตกลงไปแล้วนะครับ บอกแล้วอย่ามาเล่นกับผมครับพี่ชาย ตรงไหนที่มันคิดว่าไปได้ก็ตรงนี้ไง ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตก